สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์ คลิปนี้เดี๋ยวจะมาถอนเงินแอปแอปหนึ่งให้ดูนะคะ ซึ่งแอปนี้ก็เคยรีวิวไปแล้ว เคยแนะนำไปแล้ว ใครที่ ใครที่ยังไม่เคยดู หรือใครที่ยังไม่เคยสมัครก็ดูคลิปให้จบ แล้วก็ฟังรายละเอียดให้มันครบให้มันเข้าใจนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจว่าจะดาวน์โหลดหรือไม่ดาวน์โหลดนะ แอปนี้มีชื่อว่า Lucky Card เป็นแอปที่เล่นง่าย เพียงแค่ทำการขูดแผ่นป้ายแล้วก็รับเงินฟรีแค่นั้นเอง การถอนเงินของแอปนี้ถอนเข้า True Money Wallet แล้วก็ถอนแบบไม่เสียค่าธรรมเนียม ใครที่ดูคลิปจบแล้วแล้วคิดว่า เอ้ย โอเคเล่นเล่นได้ แล้วก็การถอนเงินก็พอรับได้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ที่ใต้คลิปนะคะ อันนี้คือหน้าตาของแอปมันจะเป็นแบบนี้ อย่างที่บอกค่ะว่าเป็นแอปขูดแผ่นป้าย เนี่ย อ่ะ ขูดเข้าไป เสร็จแล้วเขาก็จะขึ้นคะแนนให้เราแบบนี้ อันนี้คือการหาคะแนนนะ ส่วนอย่างอื่น อ้าว การหาคะแนนอย่างอื่นตรงนี้ก็ได้ นี่ สายเกม ตรงนี้จะเป็นการเล่นเกม หรือด้านล่างตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับการแนะนำเพื่อน ใครที่เป็นสายแนะนำอยากจะแนะนำเพื่อนก็กดคัดลอกลิงก์แล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนได้ ส่วนงานในหน้างานตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับการเช็คอิน นี่นะคะ เราสามารถกดเช็คอินทุกวันเพื่อที่จะรับคะแนนได้ โฆษณาเยอะ อันนี้บอกเลยว่าโฆษณาค่อนข้างเยอะ เราไปจิ้มที่เมนูไหน โฆษณาก็จะขึ้นนะคะ ถ้าคลิปนี้ขาดขาดเกินเกินติดติดขัดขัดก็ขอให้เข้าใจว่านุชตัดโฆษณาให้นะ ส่วนการถอนเงิน อ๋อนิดนึงก่อนที่จะไปถึงการถอนเงิน กิจกรรมด้านล่างจะอยู่ตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับภารกิจประจำวัน ซึ่งในภารกิจประจำวันเราสามารถรับเหรียญทองได้ แล้วก็สามารถรับเพชรได้ ส่วนถามว่าเพชรมีประโยชน์ไหม มีประโยชน์นะคะ เพชรใช้ในการถอน อ่า การถอนเงินจะอยู่ตรงนี้ อันนี้คือในหน้าการถอนเงิน ใครที่เคยดูคลิปนี้ตั้งแต่ตอนที่นุชลงใหม่ๆอ่ะ แอปนี้ถอนเริ่มต้น สิบ บาทก็จริง แล้วก็สูงสุดในการถอนจะอยู่ที่ แปดร้อย แต่ก่อนหน้านู้นการถอนเงินที่จะต้องใช้เพชรอ่ะจะเป็นการถอนอยู่ที่ สิบ บาท ส่วน หนึ่งร้อย สองร้อย สี่ร้อย แปดร้อย อันนี้ไม่ต้องใช้เพชรเลย แต่รู้สึกว่าหลังๆนี้แอปในเครือของบริษัทเนี้ยการถอนทุกยอด สิบ บาท หนึ่งร้อย บาท สองร้อย บาท สี่ร้อย บาท ห้าร้อย บาท แปดร้อย บาท เจ็ดร้อย บาท อะไรก็ว่าไปอยู่ที่แอป ทุกแอปที่เป็นของเครือข่ายนี้ ทุกแอปที่เป็นบริษัทนี้ ตอนนี้เขาปรับเปลี่ยนการถอนใหม่หมดเลย ไม่ว่าคุณจะถอนเท่าไหร่ คุณก็จะต้องใช้เพชรเท่านั้น เออ ใช้เพชรด้วย เออ ใช้เพชรด้วย ถ้าใครที่ไม่ใช่สายแนะนำอ่ะแน่นอนว่ากว่าคุณจะได้เพชรอ่ะนุ่นมองว่ามันยากนะเพราะว่าเพชรอ่ะในแต่ละวันอ่ะเขาให้จำกัดถูกปะวันหนึ่งได้เต็มที่ก็คือยี่สิบหรืออาจจะประมาณยี่สิบห้าใช่ไหมที่ดูคร่าวๆเมื่อกี้ แล้วถ้าเราถอนหนึ่งร้อยอ่ะฟังดีๆนะ ถ้าเราถอนหนึ่งร้อยถอนสิบบาทหรือถอนทุกยอดอ่ะจะใช้เพชร สามพันเลยนะ เราจะต้องเล่นเท่าไหร่เราถึงจะ ถอนได้ แล้วก็เอา สามพัน ไปหารยี่สิบห้าดูนะเราจะอันนั้นคือจำนวนที่ เราจะต้องเล่นแล้วก็จะต้องสะสมยอดเพชรให้ได้ ถามว่าคนที่ไม่ใช่สายแนะนำ คุ้มไหม ไม่คุ้ม อันนี้บอกเลยนะว่าคนที่ไม่ใช่สายแนะนำอ่ะ ไม่คุ้มนุ่นมองว่าเสียเวลาเปล่าๆแต่ถ้าคนที่เป็นสายแนะนำอ่ะอย่าง อย่างใครที่ก่อนหน้านู้นแนะนำเพื่อนได้เยอะเรามีเพชรตุนไว้เยอะอย่างของนุ่นเนี่ย แนะนำเพื่อนได้ประมาณนึงก็ตุนเพชรไว้ได้เยอะหลังๆนี้ไม่ไม่มีเพื่อนก็ ถามว่ามันยังถอนได้ไหมก็ได้เพราะว่าเรามีเพชรตุนอยู่แล้วแต่ถ้าใครที่เพิ่งมาใหม่แล้วแบบ อยากจะเล่นเกมนี้อยากจะถอนเงินจากเกมนี้อยากจะได้เงินจากเกมนี้ ไม่คุ้มนะอันนี้พี่บอกเลยนะคะว่าไม่คุ้ม ใครที่คิดว่า เชื่อแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันก็ไม่คุ้มจริงๆพี่หนูเข้ามาดูแล้วก็ขอบคุณนะคะที่บอกตั้งที่บอกหมดทุกอย่างก็ก็ขอบคุณที่เชื่อกันแล้วก็ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบแต่ถ้าใครที่ ไม่ไม่ดูคลิปเลยเห็นแค่หน้าปกแล้วก็เห็นชื่อคลิปและดูตอนแรกว่าเอ้ยมีการถอนเงินเข้า True Money Wallet เว้ยสิบบาทก็ถอนได้แล้วก็ไปทำการดาวน์โหลดแอปมาเล่นแล้วก็พอถึงเวลามาเห็นจำนวนการถอนว่ามันเป็นอย่างนี้แล้วเรารู้สึกว่า โมโหหงุดหงิดนะคะว่าพี่หลอกนู่นนี่นั่นก็ดูคลิปให้จบนะก็ ถ้าคุณไม่ดูคลิปอ่ะหรือคุณดูไม่จบมัน มันไม่มีประโยชน์กับคุณดูนิดนึงนะคะจะได้เข้าใจเพราะว่านุชบอกหมดแล้วนะอันนี้ก็คิดและพิจารณาเอาละกันนะคะว่า เราจะเล่นหรือไม่เล่นส่วนการถอนใครที่เล่นอยู่แล้วแล้วก็จะถึงจำนวนการถอนก็กัดฟันอีกนิดนึงส่วนการถอน ในการถอนเงินของแอปนี้นะคะถอนเข้า True Money Wallet คนที่ถอนครั้งแรกอ่ะเขาจะให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet ก่อนใครใช้เบอร์อะไรอยู่ก็ใส่ให้มันครบใส่ให้มันถูกต้องเสร็จแล้วกดที่ถอนเงิน นี่การถอนสำเร็จกรุณารอจนกว่าแพลตฟอร์มจะชำระเงิน อันนี้คือประวัติที่นุชกดถอน และนี่คือประวัติที่ถอนมาทั้งหมด ก็ ตั้งแต่ที่ เอ่อเขาให้ถอนด้วยการใส่เพชรด้วยนุชก็มองว่ามันไม่ไม่ <laughs> เขาเรียกอะไร มัน มันไม่คุ้มอ่ะ นุชก็เลยไม่ค่อยได้เล่นน่ะสำหรับแอปนี้นะ แต่ถ้าใครที่คิดว่าก็ได้เล่นไปสะสมไป คุณดูเพชรด้วยนะ ดูเพชรด้วยในการถอนก็เดี๋ยวจะหาว่าหลอกกันก็ดูคลิปให้จบนะ ส่วนยอดเงิน เดี๋ยวถ้ามีระหว่างตัดต่อนี้ถ้ามียอดเข้าเดี๋ยวนุชแปะไว้ให้ข้างๆ แต่ถ้าไม่มี เดี๋ยววันไหนมียอดเข้าเดี๋ยวจะมาทำคลิปอัปเดตให้ละกันนะคะ คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ